วัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ แม่จ๋านะคะ TheSnyders Thai USA ค่ะ วันนี้เรามาที่โรงเรียนฌอนกันนะคะ ฌอนได้รับคัดเลือกให้ร้องเพลงร่วมสดุดีวันทหารผ่านศึกของอเมริกันนะคะ ทีนี้ก็มานั่งดูพี่ชายค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ออกมาเข้าแถวกันแล้วนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมเนาะ คุณครูเขาก็แจกกระดาษกันนะคะ เพื่อให้เด็กๆ เพราะว่าบางคนจะมีบทสคริปต์พูดด้วยนะคะ ครูก็จัดแถวให้อย่างเรียบร้อยเลย นะคะ
All right, good evening, everyone.
ตอนนี้เด็กๆก็เตรียมตัวค่ะ คุณครูคนที่ใส่เสื้อสีแดงเขาก็จะกล่าวต้อนรับ
Hi, parents, family,
ผู้ปกครองอะไรประมาณนี้ค่ะ
grandmas, grandpas, veterans. We are so excited that you are here today. We have the fourth and fifth graders right behind me. Let's give it up for the fourth and fifth graders.
And as many community members will visit. Do your best and make us all proud. Have a great day.
Thank you, Ms. Holland. We're each going to take a turn describing the type of person who defines a veteran. I will start. I discovered that a veteran can be any man or woman who has served our country in any of the main military branches, including the Army, the Air Force, the Navy, the Marines, and the Coast Guard.
ฌอนมา แล้วค่ะ
My dad is also considered a veteran. He serves in the National Guard. Members of the National Guard and Reserves are also veterans.
ในที่สุดพิธีการก็เสร็จสิ้นนะคะ เพนนีแทบใจจะขาดค่ะ นั่งไม่อยู่กับที่เลยนางอยากเล่นค่ะ นางอยากวิ่งอยากเล่นขอพ่อตลอดแต่มันออกมาไม่ได้เนาะ เราก็ไม่อยากให้ลูกเราเสียงดังตอนเขาประกอบพิธีกรรม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ฌอนก็มองหาเพื่อนค่ะ ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนอยากเล่นกับเพื่อน แต่แบบว่ามันก็ 5-6 โมงเย็นเนาะ ผู้ปกครองเขาเพิ่งเลิกงานเขาก็พาลูกกลับหลังจากพิธีกรรมเนาะ เขาก็ไม่ได้มาวิ่งเล่นเหมือนบ้านดิฉันค่ะ เพราะว่า daddy เขาไม่ได้ซีเรียสเนาะ จะกลับตอนไหนก็ได้ เขาก็เล่นได้ เขาก็เล่นกับลูกค่ะ เพราะเดี๋ยวกลับบ้านไปเขาเข้าห้องทำงานเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้มีเวลาแล้วอากาศดีมากเลยค่ะช่วงนี้ นี่ตื่นมาเช้าตรู่หลัง breakfast นะคะ เพนนีก็เริ่มเลยค่ะ ใส่แว่นตาเปลี่ยนชุดนะคะ ขอ daddy กระโดดลงสระนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องเพนนีเขาเป็นเบาหวานตั้งแต่ 1 ขวบกว่าๆแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาน้ำตาลขึ้นแม่จ๋าก็จะสนับสนุนให้เขาเล่นน้ำ exercise ให้ระดับน้ำตาลเขาลงอะค่ะ ได้มี activity ทำและทำให้เขาชอบมากค่ะ การว่ายน้ำเนาะ แต่มันก็ดีเนาะแบบว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วมันอยู่ที่บ้านเราด้วยเราไม่ต้องพาลูกไปไหนบางทีแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงสระได้เลยนี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักค่ะของหมาน้อยเพนนีกับฌอน ปกตินี่โอ๊ยค่ะขึ้นรถเนี่ยทะเลาะกันค่ะฌอนชอบแหย่ชอบทำนู่นทำนี่ชอบทำเสียงตดเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพนนีก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็ชอบฟ้องค่ะแต่นี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักเนาะบางทีก็มีค่ะบางทีแม่แอบดูแม่ก็ยิ้มนะคะแบบมันน่ารักดี นี่ค่ะตอนนี้ก็เย็นแล้วก็กำลังจะพากันไปเล่นที่สวนหน้าหมู่บ้านค่ะแต่ใบไม้มันร่วงเยอะแม่ก็เริ่มเก็บทำความสะอาดเนาะเพราะว่าแม่ว่าใบไม้มันร่วงลงมาใส่ดินสีดำพวกเมาส์สีดำพวกเศษไม้สีดำอะค่ะมันดูไม่สวยใบไม้มันสีน้ำตาลแม่ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เดินมาค่ะที่สวนหน้าหมู่บ้านเนาะเอาขนมปังมาให้อาหารเต่าพวกเป็ดพวกปลานะคะแล้วก็เล่นชิงช้าไปด้วยเลยเด็กๆก็จะชอบมากค่ะ ส่วนนี้มาบ่อยมากทุกวัน <laughs> และนี่ก็หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อ อาหารเย็นกันค่ะเด็กๆก็เลือกที่จะกินแมคโดนัลด์เนาะง่ายๆ บอกไม่อยากให้มัมมี่คุกอาหารไทยทำแล้วนานนางก็ไม่อยากรอกันยังไงแม่จ๋าก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชีวิตคนธรรมดาธรรมดาเรียบง่ายเนาะก็ไม่มีอะไรมากค่ะขอให้ทุกคนมีวันที่สวยงามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ